มีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกล
ไปเที่ยวแบบว่าต่างจังหวัดพักผ่อน เดี๋ยวชวนมูมูไปเที่ยวดีกว่า
มองแต่กลัวจะรู้ มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำมันเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอเมื่อได้เผลอมองตาคงจะรู้ว่าฉันนี่ไงชอบเธอ
ทุกคนงงทำไมพี่พลอยชอบชวนน้องมุกไปเที่ยว ไปกับน้องมุกแล้วสบายใจดีค่ะ
เธอยังโสดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ไปกินข้าวต้มไหม
เพราะว่าฉันนั้น
ข้าวต้มไหนคะ
มุมสบาย
มองเธอมานานแล
ที่เคยไปกันแล้วบางนาตราด
้วไม่ทราบว่าเธอจะเปิดใจ
อ๋อ ร้านใหญ่ๆอะนะ
ไหม ให้ฉันไปอยู่ในใจ
วิวดี
บางนาตราด
เธอ
อืม
ถ้าฉันเหงา
ที่ร้านข้าวต้ม
โทรหาเธอ
ก็ได้
ไหม
อ๋อคุ้นๆเออได้กี่โมง
ว่างอยู่ไหม
เนี่ยจะไปกันแล้วเนี่ย
รบกวนเธอหรือเปล่า
งั้นสัก
ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร
อีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่รู้จะทำยังไงอยาก
อีกสิบห้านาทีได้ไหม
ตรงนั้นถึงกันแล้ว
จะขออะไรหน่อยได้ไหม
อ๋อเหรอ สิบห้านาที
จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลังหากว่าเธอพร้อมแล้วเรียกเธอว่าที่
ที่รักได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่ารอมานานแล้ว
คุกกี้ come back to life อืม
เธอทำให้ฝันฉันกลายเป็นจริง
ยูมิ
จีบก่อนได้ไหมค่อยมารักกันทีหลังอยากให้เธอรู้
ยูมิ again <laughs>
ว่าตัวฉันนั้นรักเธอสุด
รีวิวเราไปเที่ยวกับพิกกี้หน่อย
หัวใจ Oh baby baby แค่นี้ก็พอใจแค่ได้อยู่ใกล้กับเธอ
ถ้าไปกับพิกกี้จะเป็น feel คุณแม่ คือพี่จะทำทุกอย่างเลย
อยู่คนเดียวมานานแล้ว
เปิด map หาเส้นทาง
ให้ฉันเข้า
เหมือนมีตัวแสบนั่งมาด้วยอะที่แบบมาเกาะแกะงอแง เจอตัวเองเหนื่อยไหมชู้ๆนะเดี๋ยวเขาจะเขาจะไม่หลับเขาจะนั่งเป็นเพื่อน แบบว่ามานั่งแบบอืมอยากไปไหนไปได้หมดเลยอะไรเงี้ย
เธอหรือเปล่าก็ไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะทำยังไงอยาก
ดีปะ ดีปะอันนี้กำลังพูดถึงข้อดีอยู่นะ เคยได้ยินอันนี้ปะ ที่แบบว่าที่เขาพูดว่าให้ถ้าได้คบกับใครให้ลอง พี่ไม่ได้คบนะพี่ไม่ได้คบ แต่หมายถึงว่าถ้าเราแบบจะคบกับใครอะให้ลองไปพาเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดดู ดูว่าเวลาที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันหลายๆชั่วโมงบนรถมันเป็นยังไง เขาดูแล take care เราแค่ไหนเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนหาที่พักจะเป็นพี่กับพี่พลอย เอ้ยพี่กับพี่พลอยวะพี่กับน้องมุ แล้วก็คุกกี้จะเป็น คุกกี้จะเป็นคนสายตามใจอะไรก็ได้แบบพี่พลอยเอาเลยมุแพรเอาเลย พลาดอะไรไปเปล่า <laughs> ไม่ไม่ได้พลาดอะไรค่ะมิ แล้วก็ เอ่อ เวลาแบบป้อนอาหารกันแบบเอาน้ำให้ไหม หรือ หรือ ช่วยดูทางหรือเปล่าดูแมพเป็นไหมอะไรแบบเนี้ย คือทุกคน พี่เข้าใจหลายๆคนอาจจะขับรถไม่เป็นดูแมพไม่เป็นแต่ว่า ถ้าเราขับรถไม่เป็นเราสามารถหัดดูแมพได้นะ มันจะแบบ มันจะ น่ารัก เมื่อคืนหายไปไหนคะมี <laughs> มีปิมริ้วปิ้วไปแล้ว เอ็นดูมีปิมริ้วปิ้วอ่ะ แต่เชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้ค่ะหัดตอนนี้ก็ไม่สาย ฟื้นแล้วเหรอ พี่พลอยแซว
อยากมีเธอเป็นคุณแฟนนานๆพอจะได้ไหมให้เธอเป็นคุณแฟน
อ่ะอันนี้มาอยู่เดือนนี้ได้ไงเนี่ย
นานๆไม่ให้ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดี
อืม
หมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้
ดีนะขับรถได้ดูแมพได้ตามใจเก่ง
ตกลงไหม คุณแฟน
เยี่ยมค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมีเธอใกล้ๆแล้วฉันใจฟูเหมือนเหมือนที่ใครบอกไว้ว่าจะไม่รักจะมีผีเสื้อ
มีแฟนหรือยังคะ <laughs> ไปดูในสองมาอ๋อสนุกไหมสนุกใช่ไหม
ก็แล้วเธอพอรู้สึกบ้างหรือเปล่า
สนุกใช่ไหม
ว่ามีเราอย่างนี้มันกำลังดีกับหัวใจ
มีหนูไง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมองหน้าเธอแล้วหยุดยิ้มไม่ได้ นั่งเธอจะทนไม่ไหวถ้าไม่เจอเธอแล้วคิดถึงเธอตายก็แล้วเธอพอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่ามีเราอย่างนี้มันกำลังดีกับหัวใจ
อ๋อมีนะ
อยากมีเธอเป็นคนแฟนนานๆพอจะได้ไหมเธอเป็นคนแฟน
มีเธอเป็น
นานๆไม่ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดี หมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้ตกลงไหมคุณแฟน
วิเธอเป็นคุณแฟนคุณเพื่อนและคุณความรักเธอเป็นคุณความสุขทุกอย่างและมากมายนักหยุดพักไม่ได้สักทีก็เธอน่ารักแบบนี้เธอมาเอาใจฉันไปต้องรับผิดชอบด้วยดี
อืม อืม
ก็แล้วเธอพอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่ามีเราอย่างนี้มันกำลังดีกับหัวใจ อยากมีเธอเป็นคุณแฟนนานๆพอจะได้ไหม เธอเป็นคุณแฟน นานๆไม่ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดี หมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้ อยากมีเธอเป็นคุณแฟน นานๆพอจะได้ไหมให้เธอเป็นคุณแฟน นานๆต่อจากนี้ไปจะตั้งใจรักเธอให้ดี หมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้ตกลงนะคุณแฟน
เธอคน แปดห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่ง <laughs> ไปนั่งดูแมปแบบนะคะ พี่กี้ไปหา <laughs> พี่กี้ไปหาดูแบบด่วนเลย คนนั้นมีต้องสอนหลายอย่างเลยค่ะ
อย่าใส่ใจเลยกับคำนั้น หากวันหนึ่งเธอได้รู้ความลับในหัวใจ
มีมีทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องเป็นมีปิมคนเดียวนะคะ ไม่ต้องมี มีมีหลายๆ ต้องสอนหลายอย่างเลยค่ะ
เหมือนเดิมได้ไหม เพราะเขายังใกล้เธอมากเท่าไร หัวใจเขายังเป็นสุขเท่านั้นแต่ไม่ต้องการ ให้เธอรู้มัน แค่เธอ
เขียนมาตั้งนาน คือเหมือนไม่ได้ใช้สมาธิ ขอบคุณนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่พลอยก็ลงแล้วนะคะ <laughs> ลำบากทุกคนอีก เนี่ย ใครเป็นมีมีคุกกี้อ่ะ สอนคุกกี้ด้วยนะ ในนี้ในนี้เมื่อวานมีใครเจอพี่พลอยที่สยามค่ะ จริงๆเข้ามาทักได้นะ เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันได้นะ คือกำลังคิดว่าแบบ เขาเห็นเราได้ไงวะ คนมันเยอะมาก เมื่อวานคนเยอะมากจริงๆ เลยแบบ คือคุกกี้อ่ะพูดกับพี่พลอยแล้วตอนแบบอยู่แบบตอนที่กำลังจะเดินออกไปสยามร้อนอ่ะ ก็คุยแล้วว่าเธอเราจะมีเจอแบบน้องๆในด้อมไหมอะไรเงี้ย พี่บอกว่าวันนี้คนเยอะมากนะ แล้วคงไม่เจอหรอกอะไรเงี้ย คือบอกคุกกี้ไปงั้นเลยคุกกี้โอเค แต่เขาทายว่าเจอ ความคุกกี้อ่ะ แต่เขาทายว่าเจอ แล้วเขาแล้วพี่พลอยก็เดิน พอจบใช่ไหมพี่พลอยบอกเห็นไหมวันนี้ไม่เจอ เพราะว่าพวกพี่ไม่ได้อ่านในด้อมเลย <laughs> ก็เลยบอกว่าเห็นไหมวันนี้ไม่เจอ พอเข้าไปเช็คปุ๊บอ้าว เจอนี่นา สวัสดี หนูร้อนตัวมาก <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรพี่แค่สงสัยเฉยๆแต่ว่านึกว่าเขาแบบว่ารู้ว่าหนุบหนับแบบเป็นแอดมินเขาก็เลยส่งไปให้หนุบหนับหรือเปล่า พี่กี้ไปไหนล่ะคะ หรือแบบหนุบหนับมีเพื่อนที่แบบไปเดินสยามเลยฝากเพื่อนถ่ายอะไรแบบนี้ You are so beautiful. Russia ไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เพลงสุดท้ายไหม เดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ ไม่ไปเองดีกว่าแบบนั้น อ๋อ แต่เมื่อวานรถติดไง Best Cookie พี่คุกกี้ไป ใช้เวลาส่วนตัวครับ
ยังแอบสงสัยว่าเธอเป็นคนแบบไหนใจฉันมุมพลาดเธอก็ยังรับฉันไว้
แต่ฉันต้องเผลอเธอยังรักฉันปะ
ยิ้มให้ฉันทุกทีจะให้ไม่รักได้ไงขอบคุณที่เธอใจดีให้ทุกเรื่องของฉัน ขอบคุณเธอนะที่รักในแบบที่ฉันเป็น จากนี้เพลงรักในทุก playlist ของฉันจะมีแค่เธอไม่ใช่เธอเปิดให้ฟังเลย One two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไปรักใครได้อีกไหมขอรักใครแล้วมีเธอคนเดียวก็พอก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไหมขอรักใครแล้วเธออะไรฉันก็ไม่ยอม
อันนี้มีแล้ว
ขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุก
อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว
มีบางวันที่
มันดัง โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วแป๊บนึงครับ หรือว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ต้องให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวไปแล้ว
แบบนี้ฉันจะไปรักใครได้อีกไหม
โอ้ย เอาดูหนูอยู่เหรอ มา มามา โปเตโต้ไงคะ ขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูพี่พลอยพลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอตัวไปกินข้าวกับที่บ้านก่อน ถึงแม้จะกินข้าวแล้วก็ตาม แต่ขอแบ่งเวลาไปให้ครอบครัวด้วยนะคะ
สรุปพี่พลอยไม่ไปใช่ป่ะบ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบายพี่ไปแล้ว
<laughs> รอด้วยมานี่ก่อน
ไม่ What is wrong?
เสียงดังทำไม
ไม่
อ๋อ หูดับค่ะ <laughs> บายบาย บายบาย ทีเล็ก ถูก บายบายค่ะ บายบาย ใช่ ชีน้อยมากเลยนะ ชีอยากไว้ผมยาว บายบาย